โอเค เข้าแลบมาแล้ว อืมอันนี้แลบใหม่ของด็อกเตอร์นะเนี่ยโอ้แล้ว มีประตูเลเซอร์ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย อ่า ดูอืมชึบอ่า ดูเหมือนเลเซอร์มันจะไม่ทำอะไรเรานะ เออ เดี๋ยวไป เออเออเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีตัวจับด้วยเหรอเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ นี่คือเข้าเขตอันตรายแล้วนี่ปุ่มนี่คืออะไรอะ ฮะทำไมพื้นเปลี่ยนสี ชึบอ่า เดินได้แล้ว อ๋อ มันคือ มันคือแบบว่า เป็นตัวแบบว่าให้ ทำให้เราเปลี่ยนกับ เออ อะไรประมาณนี้เออเดี๋ยวไปถามด็อกเตอร์ทีหลังอะแล้วปุ่มนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไหนดูดิโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอเค ไปหาด็อกเตอร์ดีกว่า ด็อกเตอร์ครับ อ้าววัดดีวันด้วยนะครับ อยู่กับผม Zen Walan ส่งยำสี่กับ วันนี้เราก็อยู่กับ Redstone Command จนที่ สี่ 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 กันนะครับผู้ชม ซึ่งตอนนี้ผม เนี่ย เรากลับมาทำ Redstone Command แล้วนะครับ อืม ให้ท่านผู้ชมได้ดูระหว่างรอไอ้ Five Nights at Freddy The Movie นะ เออ แล้วมีข่าวสารนิดนึงครับ คือ Five Nights at Freddy The Movie จะสร้างเป็นทั้งสอง part เอามารวมใน part เดียวนะครับ อืม คือ สามสิบนาทีนั่นแหละดีแล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องรอลุ้นเลยมากครับ จะได้ดูหนังเร็วๆด้วยนะครับ ตอนนี้ได้ครึ่งเรื่องแล้วจริงๆนะ เออ นะครับ โอเค เอาคราวนี้เกี่ยวกับเอาเข้าเรื่อง Redstone Command วันนี้กันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ซึ่งวันนี้ และนี่ก็คือ redstone command ทั้งหมดในวิดีโอนี้นะครับ ดูดิ คือมันมีข้อเสีย มันมีข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีใน command วันนี้ก็คือ มันอะใช้ command แค่บล็อกเดียว บล็อกเดียวเท่านั้นครับ เออ แต่ว่าข้อเสียก็คือ คือ คือแบบที่เราพูดไปเมื่อกี้ ถ้าเกิดเรา test for ghast ปุ๊บ อันเนี้ย เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้มันไม่ใช่ command test for ครับ แต่เป็น command เป็น command execute นะครับ อืม execute @a detect นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ command execute เนี่ย execute ghast อันนี้พวกเนี้ยให้หมดนะครับ แล้วก็แบบว่า เราจะเหยียบ ghast อันไหนบนโลกไม่ได้เลยครับ อืม ไอคำว่า execute ถ้าเกิดคุณใช้ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม เดี๋ยว command อยู่ทาง description นะครับ อืม อ่า เดี๋ยว อันนี้ก็ redstone clock เหมือนเดิมนะครับ อืม แล้วถามว่ามันมี command block ตรงนี้ด้วยอ่ะสองอันเนี่ยคือทำอะไร เนี่ยครับ คือปุ่ม เดี๋ยวไอ้ command นี้ก็อยู่ข้าง description ด้วยนะครับ อ่ะ นี่ครับ พอเราเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตอนแรกอ่ะผมกดปุ่มปุ๊บ เนี่ยไอจากพื้นที่มันเป็นหินเนี่ย มันก็กลายเป็นควอตซ์นะครับ เพราะว่าเราใช้คำสั่ง fill นะครับเดี๋ยวอยู่ทาง description นั่นแหละ แล้วพอเราเดินมาตรงนี้ปุ๊บ ผมก็กดตรงนี้ให้มันกลับเป็น stone นะครับ อืม ไว้ดักคนร้ายไงเออ แบบว่าเราหนีมา เฮ้ยช่วยด้วย แล้วเราก็กดคลิก แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้แล้วก็กดคลิก ไอ้คนร้ายที่วิ่งตามเรามาก็จะได้ติดพิษตายนะครับ อืม เป็นแผนเด็ดมาก เดี๋ยวไปใช้กับเซิร์ฟเวอร์นะ โอเคครับ และสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมที่กดไลค์ตรงข้างล่างวิดีโอนี้ แล้วก็กด subscribe ตรงข้างล่างอีกนิดนึง แล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้ ทั้งดีและไม่ดีก็กรุณาคอมเมนต์มานะครับ แต่แนะนำว่าให้คอมเมนต์ดีๆนะครับ และสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ ก็จะพูดอีกรอบเพื่อ อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ครับเราก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Redstone Command ตอนที่ สี่สิบสี่ กันนะครับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย